หวยลาว งวดวันที่สิบสอง เดือนตุลาคมนะครับ หวยลาวงวดนี้ก็มี เลขวิ่งเลขเด่นและเลขจับคู่เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเลขวิ่งงวดนี้ก็มี เด็ดบนล่างนะครับ สำหรับหวยลาว งวดนี้นะครับ ชมแล้วก็แล้วก็พิจารณานะครับว่าชอบตัวไหนนะครับ จะนำไปจับคู่กับ ตัวไหนก็ พิจารณาเอานะครับ ครับเลขจับคู่ลาวงวดนี้นะครับก็มีเก้าคู่ ไปกลับนะครับ สำหรับหวยลาวบนล่างนะครับ ครับสำหรับหวยลาวงวดนี้ก็ได้นำมาให้ ชมเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดีทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่เข้าชมใหม่นะครับ โชคดี สวัสดีครับ